สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ร้านต่อเจริญการยางค่ะ จำหน่ายล้อยางป้ายแดงถอศูนย์พี่พี่สนใจเป็นล้อรุ่นไหนนะคะ สามารถพิมพ์เข้ามาพูดคุยสอบถามได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะจะพาพี่ๆมาชมนะคะ เป็นล้อ Fortuner ลูกค้า Fortuner Leader ขอบสิบแปดค่ะนะคะ คุณพี่ท่านนี้ก็ เป็นลูกค้าเก่า ลูกค้าน่ารักมากเลยนะคะ อ่า เปลี่ยนยางก็ยังนึกถึงกันตลอดเลย แล้วก็แนะนำบอกต่อ อันนี้พี่เขาจองเป็นล้อ Leader ขอบสิบแปดไว้ลูกค้า จองเป็นล้อ Leader ขอบสิบแปดยางคู่ตัวมิชลินค่ะ มิชลินไพเมซี่เนาะ ยางปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นยางคู่ตัวนะจ๊ะลูกค้า ของเดิมของพี่เขาเนี่ยจะเป็นขนาดขอบสิบเจ็ด ใส่ล้อรีโวมาได้นะลูกค้า ใส่ได้เหมือนกันค่ะ รีโวใส่ฟอร์จูน ฟอร์จูนใส่เอ่อ รีโวใส่ได้เลย ใส่ด้วยกันได้เลยนะคะ ลูกค้าเนาะ ถ้าเป็นตัวสูงกระบะพรีเทนเนอร์ใส่ล้อเอ่อใส่ของฟอร์จูนได้เลยหากชื่นชอบนะคะ ตอนนี้ก็ถอดของเก่าออกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็เตรียมพื้นผิวนะคะพ่นสีให้พี่เขาก่อนเนาะ ลูกค้าใส่เป็นรีโวของสิบเจ็ดมา ลูกค้าเลือกเป็นยางคู่ตัวมิชลินอาจจะแบบว่าอยากขับนิ่มๆเนาะพี่เนาะ นะคะ อยากขับนิ่มๆเพราะว่ามิชลินแน่นอนค่ะ โดดเด่นนะคะ ดูดอกยางนะคะ ลายยางเขาละเอียดมากๆเลยพี่ๆค่ะนะคะ เน้นวิ่งเงียบ นุ่มนวลรีดน้ำได้ดีนะคะ สมรรถนะคือดีเยี่ยมเลยเนาะลูกค้า ให้ดูก่อน ให้พี่ๆดูก่อนสินี่เลยชุดนี้นะคะ สัปดาห์นะ สัปดาห์เท่าไหร่นะยางเนี่ยสองสามสองสี่ค่ะ มิชลินเดี๋ยวพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวน้องเขาก็เช็ดทำความสะอาดให้พี่อีกหนึ่งทีหนึ่งเนาะอ่ะแล้วยังมีสินค้าอีกไหมแบบนี้มีลูกค้าขามีทั้งยางคู่ตัว Bridgestone แล้วก็ยางคู่ตัวมิชลินเลยอ่ะลูกค้าถามว่าแล้วแนะนำพี่หน่อยสิถ้าเกิดว่าพี่จะเอาอันไหนดีเลือกไม่ถูกเลย มิชลินก็ดีลูกค้า Bridgestone ก็ทนเนาะทีนี้ขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้าแล้วล่ะเพราะว่าราคาเท่ากันนะคะ ขึ้นอยู่กับใช้งานของพี่เลยเนาะอ่ะถ้าเกิดว่าอยากขับนิ่มนวลนะคะ นุ่มเงียบสัมผัสได้ขณะขับขี่พี่ก็เลือกมิชลินนะคะอ่ะข้อ เด่นข้อด้อยก็คือต่างกันไปเนาะอายุการใช้งานมิชลินอาจจะสั้นกว่า Bridgestone แบบนี้ลูกค้าค่ะนะพี่ๆอ่ะมีให้เลือกหลายชุดเลย นี่จะเป็นล้อ Leader นะคะ เป็นล้อฟอร์จูนชมปัจจุบัน ถ้าใครรอ จี อาร์ Sport รอหน่อยนะพี่ ไม่มีของมาเลย จี อาร์ Sport นะพี่ๆ จี อาร์ Sport ไม่ว่าจะเป็นขอบสิบแปด สิบแปด นี่หายากเนาะไม่ค่อยเจอเลยลูกค้านะคะนานๆจะมาสักชุดหนึ่ง จี อาร์ ขอบสิบแปด ของฝั่งกระบะพรีเทนเนอร์แต่ตัวนั้นน่ะสวยลูกค้า พี่อาจจะเคยได้เห็นรีวิวผ่านตานะมาบ้างแล้ว ถ้าเกิดว่าใครใช้สายโตโยต้าเนาะจะแบบอืมต้องเล็งแบบ จี อาร์ ไว้นะคะ แต่ราคาก็โดดเด่นไม่แพ้แบบว่าเอ่อ ตัวสินค้าเหมือนกันเพราะว่าเขาเป็นตัวท็อปอะลูกค้านะคะรถนี่ก็ราคาก็ต่างกันเนาะราคารถนะพี่สมมติว่าเป็นตัวเริ่มต้นตัวท็อปอะไรอย่างนี้เขาจะมีแบบอ่ากิมมิคหรือมีลูกเล่นก็ราคาต่างกันไปตัวนี้จะเป็น Leader ขอบสิบแปดยางคู่ตัว Bridgestone ใหม่มากๆเลยพี่จ๋านะคะชุดนี้ก็ใหม่สัปดาห์ที่ยี่สิบเจ็ดนะคะอ่าสำคัญไม่แพ้ สัปดาห์ยางก็คือเส้นสีหน้ายางลูกค้าจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นล้อป้ายแดงถอดศูนย์แบบนี้อ่ะน้องให้ดูชมให้ชม ให้ดูตั้งให้ดูทั้งให้ชมเลยพี่ๆค่ะนะคะก็จะเป็นเส้นสีหน้ายางนะคะก็คืออ่ามีการันตีให้ลูกค้าเนาะได้เห็นค่ะราคานี้ ราคานี้ราคาไหนน้องยังไม่แจ้งราคาพี่เลยนะคะ เอาละลูกค้าขานะคะเป็นแม็กพร้อมยางก็อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน รวมเทิร์นนี้จะเป็นยางคู่ตัวมิชลินพี่เห็นไหมว่าดอกยางคือต่างกันเนาะนะคะมิชลินเขาดอกละเอียดมากนะคะแล้วนิ่มนะคะนี่อันนี้คือใหม่นะพี่นะนะคะเส้นเส้นยังอยู่รอยต่อยางยังอยู่ครบเลย สองหมื่นเก้าพัน ปียี่สิบสี่ทั้งคู่แล้วพี่จ๋านะคะชุดนี้ก็ใหม่สองสามสองสี่นะมิชลินมีสองตอนนี้นะคะแล้วก็เป็นยางคู่ตัว Bridgestone มีสามชุดพี่มาเลือกได้เลยนะจ๊ะ หรือว่า ยังไม่สะดวกมานะคะยังไม่สะดวกมาพี่ก็มัดจำจองได้เลยน้องจะแปะป้ายไว้ให้นะอย่างนี้ลูกค้าพี่ค่ะ จี อาร์ Sport ลูกค้าก็จองไว้เนี่ยจิตติดจองนะก็ลองมาติดตั้งแบบนี้นะคะ อัปเดตหน่อยว่าล้อรีโวนะคะรีโว Prerunner เนี่ยตอนนี้มีอะไรบ้างก็จะมีนี่เลย สองจุดแปด ขอบสิบแปดนะคะมีทั้งยางมิชลินนะคะยางสเปคเดียวกันค่ะติดมากับ Leader เลยพี่จ๋านะคะมิชลิน Bridgestone ราคาจะ soft ลงมากว่าฝั่งของ Fortune ก็คืออยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน รวมเทิร์นนะลูกค้าขา ตัวนี้สามารถใส่กับ Fortune ก็ได้ถ้าพี่ชื่นชอบนะถ้าเป็นตรงรุ่นก็คือกระบะ Prerunner นะคะโตโยต้า Prerunner เนาะอ่ะขอบสิบเจ็ดก็มีขอบสิบเจ็ดจะเป็นฝั่งนี้ขอบสิบเจ็ดนะคะจะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน นะจะเป็นยางคู่ตัว Dunlop แล้วก็โยโกค่ะจ่ายเพียง สองหมื่นสี่พัน ก็คือรวมเทิร์นของเก่าเนาะพี่เนาะถึงรอบเปลี่ยนยางแล้วมาได้เลยนะคะสมมติว่าพี่อยากจะเปลี่ยนเฉพาะยางมีไหมมีลูกค้าค่ะขนาดเท่าไหร่ขนาดเท่าไหร่ดีพี่พิมพ์มาได้เลยสิบหกไหมสิบเจ็ดไหมหรือสิบแปดขอบยี่สิบน้องก็มีนะสมมติว่าเปลี่ยนเฉพาะยางนะคะไปดูขอบยี่สิบไหมพี่พี่นะไปดูขอบยี่สิบเผื่อพี่ใช้ จี อาร์ นะคะ จี อาร์ ขอบยี่สิบมิวมิว X ขอบยี่สิบอยากจะเปลี่ยนเฉพาะยางได้เลยนะคะหรือจะเป็นฝั่ง Ford ก็ดีนะคะอ่ะขอบยี่สิบน้องมียางใหม่นะยางใหม่นี่เลย เป็นสเปคเดียวที่ติดมากับนะคะอ่า Legender เนาะอันนี้จองลูกค้ามีมีคุณพี่เดชาจองนะคะมาวันที่เท่าไหร่เนาะนะคะอ่ะ ติดตั้งเดี๋ยวโทรแจ้งนี่เขียนกำกับไว้นะคะเออดีมากลูกค้านะคะอ่าน้องก็เขียนกำกับไว้ติดตั้งเดี๋ยวโทรแจ้งอืม แล้วก็ ราคานะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าเป็นยางใหม่นะสเปคเดียวกับที่ติดมากับรถเลยนะคะเป็นรุ่น พี ที สาม เอ Dunlop นะคะลูกค้า พี ที สาม เอ สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งโตโยต้านะคะทุกรุ่นทุกค่ายเลยถ้าขอบยี่สิบเนาะแนะนำค่ะพี่ๆยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ ถ้าเกิดเราเป็นยางป้ายแดงก็จะมีติดมากับ Ford ราคาย่อมเยาอยู่ในช่วงโปรอยู่นะลูกค้าค่ะยางที่ติดมากับ Ford ไม่ใช่แต่แม็กพร้อมยางที่มีจัดโปรเฉพาะยางเก่าก็จัดโปรค่ะนะคะอ่ะถ้าเป็นขอบยี่สิบนะติดมากับ Ford ก็จะเป็นหนูแกะให้จากตัวตัวสปอร์ตก็ได้ลูกค้าตัว ไอ อะไรนะ Wildtrak ก็ดีเนาะลูกค้าแกะได้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูเบอร์ยางก่อนอ่ะสองห้าห้าจะเป็นเบอร์นี้นะพี่สองห้าห้าห้า อาร์ ยี่สิบตัวนี้สี่เส้นเท่าไหร่คำน้องสี่เส้นตอนนี้โปรนะคะถ้าหนูจำไม่ผิดนะพี่นะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ลูกค้า นะคะเว้ยนี้ปลายปียี่สิบสามแล้วลูกค้าอ่ะไม่เอาเราไปเอาปียี่สิบสี่ก็ได้ยี่ปลายปียี่สิบสามอาจจะถูก หมื่นสี่พัน หรือเปล่าเนาะไม่แน่ใจนะพี่นะแต่เอาปียี่สิบสี่ก่อนเอาปียี่สิบสี่ก่อนยี่สิบสี่อยู่นี่ลูกค้านี่เลยนะคะยี่สิบสามก็ค่อยว่ากันราคาก็ลดหลั่นกันไปค่ะตัวนี้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ สองสี่เนาะสัปดาห์ยาง Goodyear ค่ะพี่ๆค่ะนะคะราคาย่อมเยานะสำหรับขอบยี่สิบแล้วรุ่นนี้พิเศษสุดๆเลยซีรีส์ยางเป็นห้าห้าลูกค้าปกติเราใช้หกสิบเนาะตอนนี้ซีรีส์ยางห้าห้านะนะคะห้าห้าก็จะสูงขึ้นนะคะจะสูงขึ้นเวลาตกหลุมกระแทกแรงการ support นะคะแรงกระแทกก็จะมีมากกว่าห้าสิบเนาะห้าสิบก็จะเล็กกว่านี้บางกว่านี้นะคะหมายถึงแก้มยางเนาะพี่เนาะแต่ว่าหน้ายางก็คือจะเป็นสองห้าห้าแล้วนะตัวนี้ของเดิมมันเป็นสองหกห้าเนาะอ่ะหันมาดูอีกรอบนึงนะคะมันก็จะเป็นแบบนี้อ่ะสองหกห้าคือหน้ายางอันนี้จะเป็นซีรีส์ห้าสิบนะลูกค้านะเพราะฉะนั้นก็ลูกค้าก็ลองคำนวณดูหรือจะลองใช้ Goodyear ก็ได้นะคะ Goodyear ก็ใช้ดีเหมือนกันยางป้ายแดงน้องน้องก็รับประกันให้สองปียางใหม่ก็มีรับประกันตามเงื่อนไขบริษัทค่ะพี่ๆนะคะ อาจจะทำงานกันอยู่เนาะตอนนี้นะคะอาจจะทำงานกันอยู่เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยนะคะเที่ยงหรือยังใกล้จะเที่ยงแล้วปุ๊บคุณจะสิบโมงนะคะมีเบรกหรือเปล่าลูกค้าทำงานนะตอนนี้มีเบรกไหมนะคะสิบโมงน่าจะได้เบรกกันแล้วนะคะเออเดี๋ยวเราก็มาดูย้อนหลังได้นะ นี่เลยหันมาอีกทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ลูกค้ามาจากเพชรบูรณ์หรือเปล่าพี่ๆนะคะ น่าจะเพชรบูรณ์นะ แล้วบอกเป็นลูกค้าเก่าจำลูกค้าไม่ได้ไม่ใช่พี่ลูกค้ามีรถหลายคันมากๆนะคะพี่เขามาตลอดเลยตั้งแต่รถเก๋งนิสสันมาร์ชอะไรก็คือขอบคุณลูกค้าน่ารักมากนะคะก็มาอุดหนุนใช้บริการกันตลอดเลย อืมลูกค้านี่จะเป็นขอบสิบเจ็ดนะสมมุติว่าเมื่อกี้เนาะของพี่เขานะคะเป็นใส่ล้อเอ่อขอบสิบเจ็ดมานี่เลยมียางหลาย choice ให้เลือกค่ะทั้งโยโกฮาม่าเนาะทั้ง Bridgestone พี่ๆขาเลือกได้เลยนะโยโกฮาม่าเท่าไหร่ครับนะคะสี่เส้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะคะเป็นยางใหม่ G Oranda จี เก้าสี่ ค่ะนะคะก็จะเป็น เอ ที นะวิ่งได้ทั้งทางเรียบและสายลุยลูกค้าค่ะสัปดาห์ใหม่รถใหม่สี่เส้น หนึ่งห หมื่นสี่พันห้าร้อย บาทเป็นราคาโปรโมชั่นพี่ๆเนาะอ่ะแล้วก็ถ้าเป็น Bridgestone Bridgestone จะอยู่ที่นะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเป็นราคาโปรเช่นกันเนาะนะคะสองหกห้า หกห้าสิบเจ็ดนี่ Bridgestone Dueler เอ ที ไหนเห็นบอกว่ามี เอ ที เอ ที ก็มีลูกค้าขานะคะแต่ว่ามันอยู่ในกองนี่แหละ เอ ที ก็มีพี่ๆนะคะ เอ ที ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทเป็นราคาโปรเช่นกันอ่ะหันมาอีกทีคือเสร็จเรียบร้อยแล้วลูกค้านะคะเสร็จเรียบร้อยเป็นไงพี่ๆนะคะเพิ่มสีสันในการขับขี่เมื่อกี้เป็นขอบสิบเจ็ดนะก็ ดูหล่อขึ้นเท่ขึ้นอย่างที่เขาว่ากันเนาะดูสวยงามโดดเด่นค่ะที่สำคัญก็คือได้ยางที่ติดมากับ ศูนย์เนาะนะคะไปใช้ เยี่ยมไปเลยนะคะเมื่อกี้เป็นขอบสิบเจ็ดอ่ะมันต่างกันเยอะไหมความสูงนะพี่ใส่ขอบสิบเจ็ดอยู่มาเป็นสิบแปดต่างกันนิดเดียวลูกค้าค่ะเพราะว่าซีรีส์ยางมันลดลงเนาะรอบวงมันกว้างขึ้น หลายท่านเป็นกังวลนะคะว่าแบบว่าเอ๊มันจะสูงต่ำไม่เท่ากันเหมือนว่าถ้าใช้ล้ออะไหล่ลูกค้าใช้ล้ออะไหล่เดิมได้เลยนะสิบเจ็ด สิบแปดนะคือใกล้เคียงกันแทบจะมองไม่ออกด้วยสายตาเปล่านะคะพี่ๆเพราะว่าซีรีส์ยางมันลดลงเนาะ อ่าพาคุณแม่มาด้วยน่ารักจริงๆเลย <laughs> อ่าเดี๋ยวเรารอส่งลูกค้ากันแป๊บหนึ่งนะพี่ๆค่ะ เอาล่ะขอให้ลูกค้าเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพค่ะนะคะเออเรามาต่อเรามาต่อ ตัวไหนอีกพี่ๆมา มาเลยจ้ะตัวไหนอีก อีสูไหมอีสูตัวเตี้ยก็อืมอีสูตัวเตี้ยเนาะลูกค้าก็รอตัวท็อปนะน้องก็ไม่มีนะตัวท็อปตัวท็อปยังไม่มีสินค้าเข้าเลยลูกค้าค่ะนะก็จะมีแต่ตัวนี้ตัวเป็นตัวเริ่มต้นเนาะมีให้เลือกหลายชุดนะพี่ๆอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทรวม turn แม็กเดิมถ้าเกิดว่าของลูกค้าเป็นแม็กเดิมเนาะก็คือจบในราคานี้เลยสำหรับพี่ๆที่ใช้ อีซู สเปคแคปตัวเตี้ยนะคะถ้าเป็นรถตู้ที่ร้านก็ milling นะคะขยายบ่าเนาะสามารถใส่รถตู้ได้ก็จะมีค่า milling บวกเพิ่มไปในชุดล้อคือ หนึ่งพัน บาทนะคะอันนี้คือค่าบริการเพิ่มเติมถ้าเกิดว่าใส่รถตู้ยางที่ติดมาเป็น สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก ค่ะนะคะ Bridgestone Duravit นะพี่ๆค่ะฝาโลโก้อย่างที่เคยได้ชมในรีวิวน้องมีให้เสร็จสรรพเลยพี่ถ้าเกิดว่าใส่รถรุ่นก่อนเปลี่ยน gen ใหม่เนาะมันจะใส่โลโก้ตัวนี้ไม่ได้นะคะต้องเอาออกใส่ฝาแต่งฝาเลแทนลูกค้าไม่ต้องซื้อเพิ่มนะน้องมีแถมให้ในชุดล้อค่ะและน็อตเราก็มีแถมให้ด้วยเป็นน็อตแท้ศูนย์พี่ๆเห็นไหมว่าล้อรุ่นใหม่มันไม่มีฝาครอบแม็กแล้วถ้าเป็นเมื่อก่อนเป็นยังไงคะมันจะมีฝาพลาสติกครอบนะคะฝาพลาสติกครอบเออเขาก็พัฒนามาตามยุคตามสมัยเนาะพี่เนาะ อ่ะพอฝาพลาสติกครอบใช้งานไปเสื่อมโทรมตามอายุการใช้งานค่ะอ่า หลวมหลุดหายนะคะอ่าก็เป็นเรื่องปกติ ทีนี้ถ้าถึงรอบเปลี่ยนยางนะคะก็ฝากล้อและยางป้ายแดงเป็นทางเลือกพี่ๆก็จะได้เป็นแม็กพร้อมยางเป็นแม็กรุ่นใหม่ลูกค้าไม่ต้องซีเรียสว่าเออเดี๋ยวจะหายางมันเป็นรุ่น standard ที่ติดมากับศูนย์เนาะพี่เนาะเดี๋ยวก็มีรุ่นใหม่ๆมาให้เราเลือกเปลี่ยนนะคะครั้งหน้าอยากจะเปลี่ยนเฉพาะยางก็ค่อยว่ากันเนาะพี่ๆค่ะใช้น็อตยึดจากด้านนอกโชว์หัวน็อตสวยๆไปเลยนะคะตัวนี้แข็งแรงนะคะแข็งแรงไม่มีฝาครอบแล้วน่าจะเป็นทุกทุกรุ่นเลยลูกค้าถ้าเป็นยุคใหม่ๆนะคะแล้วก็ลูกค้าที่ถามมาแบบอีซูขอบสิบห้าต้องการแม็กพร้อมยางแม็กพร้อมยางไม่มีเลยลูกค้าเพราะว่า เริ่มต้นสตาร์ทเลยคือขอบสิบหกค่ะทุกค่ายเลยไม่ว่าจะเป็นฝั่งโตโยต้านะคะอ่า อีซูเนาะอืมถ้าเป็นถ้ามีตัวเตี้ยแล้วก็มิตซูไททันน้องไม่แน่ใจ ว่าตอนเออแต่รู้ว่าเขาไม่ทำแม็กแล้วนะคะมิตซูบิชิไททันตัวเตี้ยเมื่อก่อนจะเป็นแม็กก็เริ่มต้นสิบหกเหมือนกันตอนนี้น่าจะเป็นกระทะล้อจะเป็นขอบสิบห้าถ้าเป็นขอบสิบห้าล้อติดมาจะเป็นกระทะเหล็กเนาะพี่ๆออกรถใหม่ป้ายแดงอยากจะมาอัปเกรดเป็นอยากจะได้ล้อแม็กล้ออะไรก็ลองดูนะคะฝากร้านนะคะไว้เป็นทางเลือกด้วยนะพี่ๆค่ะกดติดตามกดเอ่อ subscribe เหรอลูก <laughs> ไม่ใช่อันนั้นอันนั้นช่องแดงเนาะอันนี้ก็กดติดตามไว้นะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆนะคะโปรโมชั่นดีๆใกล้สิ้น อ่ะมาแล้วมาแล้วขอโทษทีลูกค้าเน็ตมันไม่ดีนะคะสัญญาณไม่ดีลืมจ่ายค่าเน็ตหรือเปล่า ลืมจ่ายค่าเน็ตหรือเปล่า นะคะเอออ่ะตัวนี้ก็จะเป็นนะคะ จี อาร์ Sport ยางคู่ตัวลูกค้าขาชอบไหมแบบนี้ถ้าเกิดว่าพี่ๆใช้คัมรี่เนาะ มันหาล้อยากนะคัมรี่นะเพราะเป็นรถกลุ่มคนใช้งานนะคะไม่ค่อยมีคนถอดหาถามหาเยอะมากล้อคัมรี่มาหรือยังมีเข้ามาหรือยังไม่มีคนถอดเลยพี่จ๋านะคะก็จะเป็นล้อรุ่นนี้ถ้าลูกค้าไม่ติดเป็นล้อกระบะเนาะก็ใส่ได้นะคะเพราะว่ามันใส่ได้เลยทั้งยางทั้งแม็กนี่แหละลูกค้าค่ะยางสเปคเดียวกันเลยนะคะสองหนึ่งห้าห้า อาร์ สิบเจ็ดนะยกใส่วะปะยิงน็อตปุ๊บได้เลยนะคะตัวนี้ใส่คัมรี่ได้เลยอินโนวาใส่ได้นะคะเป็นล้อ จี อาร์ Sport ยางคู่ตัวนะ ห้า อาร์ สิบเจ็ด ใส่แทนสองศูนย์ห้า ห้าสิบ สิบเจ็ดก็ได้นะพี่พี่แอคคอร์ดอะเนาะสี่เส้นนะคะขายไปหลายคันอยู่ สี่เส้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทยางปีสองพันยี่สิบสี่เลย Bridgestone Turanza ค่ะตัวนี้ฝากด้วยนะลูกค้ายางรถเก๋งนะคะดีตัวนี้ดีมากนะคะสมรรถนะดีลอง ยางคือน่าใช้ลูกค้านุ่มนวลสัมผัสได้ขณะขับขี่นะคะอืมเคยใช้หรือเปล่าไม่ค่ะ <laughs> แต่ลูกลูกค้าบอกมา <laughs> ยังไม่เคยค่ะไม่เคยใช้ค่ะพี่นะอ่ะโตโยต้าเป็นไงพี่ตั้งเป็นแถวรอให้พี่เลือกเลยนะฝั่งนี้จะเป็นรถเก๋งค่ะรถเก๋งใครใช้รุ่นไหนบ้างนะคะ พิมพ์เข้ามาได้เลยเดี๋ยวหนูพาไป ชมแล้วก็แจ้งราคานะคะรถเก๋งมีอะไรบ้างรถเก๋งมีอะไรบ้างเดี๋ยวขอเดินผ่านพัดลมแป๊บหนึ่งลูกค้าค่ะ ร้านอยู่จังหวัดปทุมธานีนะคะปทุมธานีถนนเส้นเลียบคลองเปรมประชากรพี่ๆสนใจนะคะก็ ถ้ามาไม่ถูกเนาะทักแชทหาแอดได้เลยเดี๋ยวส่ง location ให้นะคะลูกค้า ตัวนี้จะเป็นนะคะ อาร์ เอส ขอบ ยี่สิบ เป็นรุ่นเออเป็นตัว เอช อี วี เนาะ Honda City ขอบ สิบหก ค่ะ ลูกค้าจะใช้เงินเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รวม turn แม็กเดิม ขอให้ของลูกค้าเป็นแม็กนะพี่นะ มีอยู่ สองสาม ชุดลูกค้ามีสินค้าแล้วนะคะ แล้วรุ่นนี้จะเป็น Honda City ขอบ สิบห้า ใส่ได้ใส่อันนี้คือแจ๊สใส่ได้เลย ถ้าเกิดว่าพี่ใช้แจ๊สอยู่อยากจะตัวนี้ Dunlop เป็นยางใหม่ จ่ายเพียง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ถ้าเกิดว่ารวม turn แม็กเดิม ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าอะไรนะ เอช อาร์ วี เหรอลูกค้าเนาะ เอช อาร์ วี ลูกค้าจะใช้เงินเพียง หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทค่ะรวม turn ถึงรอบเปลี่ยนยางหรือยัง เอช อาร์ วี เนี่ย เอช อาร์ วี เขาไปแต่งสวยกันเนาะลูกค้าค่ะ Honda เอช อาร์ วี บี อาร์ วี เหรอเขาไปแต่งกันสวยๆเวลาเห็น ร้านล้อแต่งเขารีวิวนะพี่เนาะไอตัวเนี้ยเราแต่งกันแรงนะคะแต่งกันคันนึงนะหมดหมดเยอะอะลูกค้าเนาะ แบบช่วงล่างเต็มเต็มแบบ เต็ม steam เห็นแบบเนี่ยสวยนะคะหนูก็เพิ่งรู้แบบเออเขานิยมแต่งถึงว่าเมื่อก่อนเนาะคิดว่าเอใครเขาถอดลูกค้าเพราะว่าก็คิดเนี่ยไปคิดแทนเขานะพี่คือจริงๆไปคิดแทนลูกค้าว่า Honda เอช อาร์ วี นะคะเอ่อหรือจะเป็น บี อาร์ วี เนาะ จริงๆแล้วมันเป็นรถลักษณะแบบเออกลุ่มชนใช้งานถ้าพูดตรงๆก็คือแบบว่าก็จะเป็นกลุ่มแบบผู้หญิงอะไรแบบนี้นะคะใช้งานเด่นที่ไหนได้ไม่ใช่พี่นะคะเรานะขายแต่ล้อเดิมนะไม่รู้อะไรซะแล้วลูกค้านะคะเขาไปแต่งกันแบบ จัดเต็มมากนี่นี่นี่ตัวนี้นะคะ Civic เนี่ยก็เรารู้อยู่แล้วว่า Civic นะก็คือจะเป็นฐานแบบว่า แต่งกันจัดเต็มอยู่แล้วเนาะ Civic นะคะตัวนี้จะเป็น Civic Max Civic อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทค่ะเป็นแม็กป้ายแดงบวกกับยางใหม่ค่ะ Dunlop ส่ง สองศูนย์ห้า ห้าห้า อาร์ สิบหก นะคะจะเป็นรุ่น Dunlop เนาะเป็น เอ็น เอส เอฟ อี ซี สามร้อย ลูกค้าขาถึงรอบเปลี่ยนยางหรือยังถึงรอบรับมาได้เลยนะจ๊ะ อ่า City Vios Yaris ก็จะมี เอ ที ขอบสิบหกนะคะมีขอบสิบห้ายังอยู่ลูกค้า จริงๆแล้วจะมีลูกค้าจองเนาะลูกค้าแบบว่าถ้าเกิดว่าของยังอยู่สิ้นเดือนจะอยู่ไหมเนาะอะไรแบบนี้ลูกค้าจะจองแล้วนะพี่แต่ว่าเอ๊ะมันมีชุดเดียวลูกค้านะคะคือ ถ้าขายได้ก่อนร้านก็อยากขายก่อนลูกค้าเพราะว่าสิ้นเดือนก็นานอยู่แล้วของมีชุดเดียวเนาะน่าจะไปสักสองสามวันนี่แหละพี่ไม่เกินนี้นะคะไอไอเนี่ย ยาริสน่ะเพราะว่าระยะเวลาในการจองน่ะเอ่อทางร้านให้ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันลูกค้านะคะ เหมือนว่าจองห้าร้อยสินค้าเราก็เก็บไว้ให้ประมาณห้าถึงเจ็ดถึงสิบวันไม่เกินนี้นะคะหลังจากที่โอนมัดจำจองเนาะตอนนี้ก็ต้นเดือนลูกค้าถ้าเกิดว่าโอ้รอสิ้นเดือนแบบนี้นะคะ ก็นานอยู่เผื่อจะมีชุดใหม่เข้ามาเนาะเผื่อจะมีชุดใหม่เข้ามาลูกค้าจะได้ใหม่กว่านี้อีกพี่ๆนะคะเดี๋ยวนั่นก็ขออนุญาตขายก่อนนะคะตัวนี้ หมื่นหกพัน ลูกค้ายังไม่รวมเทิร์นนะสวยนะพี่ๆหายากตัวนี้นานๆจะมาสักชุดหนึ่งเนาะ นะคะตัวขอบสิบหกเนี่ยยังมีตลอดเลยสิบหกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทรวม turn นะราคาก็ต่างกันเนาะลูกค้าเพราะฉะนั้นเลือกเอา ว่าจะเอาตัวไหนนะคะตามจริงๆแล้วสิบหกมันก็สวยลูกค้าแต่มันใส่ไม่ได้ทุกรุ่นมันใส่รุ่นเก่าไม่ได้อย่างยาริสน่ะใส่ body แรกๆเลยน่ะมันก็ติดแบบนี้ลูกค้าเพราะว่าเป็นขอบสิบหกแล้วหน้ายางกว้างหน้ายางหนึ่งเก้าห้านู่นน่ะนะคะซีรีส์หกสิบน่ะขอบสิบหกเนอะอืม <laughs> ให้ดูเนี่ยลูกค้านะคะว่ามันสูงต่ำน่ะขนาดนี้เลยนะพี่ๆอืมอันนี้ขอบสิบหกนะจะไปใส่ได้ไงเนาะ สูงอยู่นะลูกค้าเนี่ยเห็นไหมพี่ๆนี่ขอบสิบห้านะคะสิบห้าใส่ได้เลยนะวีออสยาริสจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่ใส่ได้เลยเนี่ยคือไม่ติดไม่อะไร สิบหก ประมาณนี้เลยนะคะมันก็เลยใส่ไม่ได้ทุกรุ่นเนี่ยแหละ อืมอันนี้มันก็เลยหายาก อันนิสสันนิสสันเป็นไงพี่พี่นิสสันก็จะมีรุ่นนี้อ่ะเป็นแม็กอเมล่านะคือมาบวกกับยางไว้เนี่ยไว้ support รองรับลูกค้าที่ใช้มาร์ทนะคะอเมล่าก็ดีหรือจะเป็นอะไรอีกโน้ตที่เป็นนิสสันซีรูนะลูกค้านะคะแล้วราคาพี่ หนึ่งหมื่นบาทนะเอาของเก่านะคะถ้าเกิดว่าเป็นล้อแม็กเนาะจ่ายเพียงหนึ่งหมื่นบาทนี่แหละลูกค้าได้แม็กใหม่ป้ายแดงนะคะบวกกับยางใหม่ด้วยชุดนี้จะบวกกับยางใหม่นะคะมีทั้งซีรีส์หกห้านะ ขอบสิบห้า หนึ่งแปดห้า หกห้า สิบห้าแล้วก็ถ้าเป็นนิสสันมาร์ทก็เอาเป็นหนึ่งแปดห้า หกสิบ อาร์ สิบห้าคือใส่ได้เลยไม่ติดไม่ไรพี่นะคะเนี่ยทำไม่รอหมดแล้วเหลือแต่ลูกค้าอย่างเดียวนะคะเมื่อไหร่จะมาพี่พี่ เมื่อไหร่จะมาคะ <laughs> ลูกค้าบอกพี่จะมาได้ไงพี่เพิ่งไปเปลี่ยนมาไปเปลี่ยนที่ไหนคะลูกค้า ไปเปลี่ยนที่อื่นมาแล้วครับ <laughs> โอเคค่ะพี่นะคะถ้าเกิดว่าครั้งหน้าหนูก็ขอโอกาสให้ ทางร้านได้บริการนะคะพี่พี่ หยอกเล่นหยอกเล่นลูกค้าเนาะอันนี้อ่า Honda City ของสิบห้าเนี่ยจะเป็นยางคู่ตัวนะพี่เห็นไหมมันจะเป็นแม็กลายเดียวกันเลยแม็กลายเดียวกันนะคะแต่จะเป็นตัว เริ่มต้นเนาะเริ่มต้นแล้วก็จะเป็นรุ่นท็อปนะคะรุ่นท็อปก็จะเป็นแบบมีลูกเล่นก็คือปัดเงานะคะสลับสีเทาสีเทากาไฟลูกค้าสีเทากันนะ นี่อันนี้จะอยู่อันนี้ยางคู่ตัวจะเป็น maxxis นะพี่นะหมื่นสามอันนี้อยู่ที่หนึ่งหมื่นนะแม็กพร้อมยางเลยจ้ะแม็กพร้อมยางเลยลูกค้าเอาของเก่ามาหัก turn เป็นส่วนลดได้นะซิตี้ก็คือตรงรุ่น Honda Jazz ก็คือใส่ได้เลยสบายสบายนะคะตัวนี้เนาะต่างจังหวัดเดี๋ยวถ้าเกิดว่าลูกค้าเอานะกระซิบก่อนนะกระซิบแบบว่าขอส่งฟรีเนาะพี่เนาะเอาไหม ส่งฟรีได้ไหม ได้มั้งเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเนาะลูกค้าทักมาก่อนค่ะได้ไม่ได้ค่อยว่ากันอีกทีนึงเออเดี๋ยวขอเฮียให้นะลูกค้าถ้าไม่ได้อย่าว่าน้องนะเออเดี๋ยวเราขอขอให้ก่อนตัวนี้นะคะก็จะเป็นยางยางอะไร กระบะนะคะบรรทุกนะลูกค้าแล้วก็ รถตู้โดยสารนี่สองหนึ่งห้าหกห้าสิบหกนี่ขายดีนะคะเป็นอีกเบอร์ที่ขายดีตอนนี้ทางร้านเนาะค่ะมันก็จะมีบางเดือนเดือนนี้อายางเบอร์นี้ขายดีมากนะคะ มันก็จะเป็นหมุนเวียนกันไปที่หนูก็ไม่รู้ว่า เอ่อเพราะอะไรนะคะลูกค้าก็เป็นจริงๆพี่ๆนะคะไม่รู้เป็นเพราะอะไร ต้องบอกอย่างนี้ก่อนอ่ะเดือนนี้ยางตัวนี้ออกดีมากนะคะคือออกเกือบทุกวันอะไรแบบนี้นะคะ อุ้ยหนูไปกดอะไรเนี่ยลูกค้าแป๊บแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง อ่ะโอเค
ก็จะเป็นอีกเบอร์ขายดีเนาะอ่าถึงรอบเปลี่ยนยางพอดีนะคะแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเหมือนช่วงเนี้ยล้อ อีซูไม่ค่อยไปเลยนะคะแต่จะมีเป็นบางเดือนคือล้ออีซูออกทั้งเดือนนะคะแล้วก็ มันจะมีหมวดที่แบบว่าโตโยต้าไม่ไปเลยทั้งเดือนนะพี่นะแล้วมันก็จะแบบว่าคือไปทั้งเดือนจนจนแบบของไม่มีอะไรแบบนี้จะเป็นแบบนั้นเลยแปลกมากนะพี่เนาะ สองหนึ่งห้าหกห้าสิบหกนะคะเท่าไหร่สี่เส้นราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทลูกค้าเป็นราคาโปรรวม turn นะสองเก้าสองสี่นี่คือสัปดาห์ยางจ้ะนะคะลูกค้าลูกค้าอย่าเข้าใจผิดว่าเป็นราคาต่อเส้นนะพี่นะอืมราคาต่อเส้นนี่ในป้าย สามพันห้าร้อยเก้า สามเก้าห้าศูนย์นะสี่เส้น ทางร้านขายเพียง หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนี่เขาผลิตที่ไหนเนี่ย ตำบล ตำบลไฟต่ำอุ้ย จริงเหรอ ตำบลไผ่ต่ำโอ้เธอก็ไปอ่านอะไร <laughs> ลูกค้าเอาจะให้หนูอ่านว่าอะไรเออเอา อันนี้ผอพึ่งเออตำบลไผ่ต่ำเออเมื่อกี้ไปอ่านตำบลไผ่ต่ำ อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีเออมีเนาะไผ่ต่ำไผ่ต่ำเออเธออย่าไปหาพูดมั่วซั่วนะไปอ่านอะไรเนี่ย อันนี้เป็นซีรีส์เจ็ดสิบลูกค้า อันไหนตำบลเดียวกันปะ เออไผ่ต่ำเหมือนกัน ตาไม่ดีเนาะพี่เนาะอืม ซีรีส์เจ็ดสิบเหมือนกันลูกค้าสี่เส้นหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทเป็นราคาโปร เพิ่งรู้ว่ามันมีตำบลไผ่ต่ำไผ่ต่ำนะจังหวัดสระบุรีเนาะโรงงาน Bridgestone เขาอยู่นั่นอืมแต่อันนี้ล่ะผลิตที่ไหน เหมือนกันนะคะ เหมือนกันจ้ะ อ่ะ เป็นยางผลิตในไทยลูกค้า Made in Thailand เนาะบางทีเนี่ยน้องก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะมันขายเขาขายแบบเออถูกไปหรืออะไรลูกค้าก็แบบว่า อาจจะเคยไปเปลี่ยนในราคาที่มันมันมันสูงกว่านี้หรืออะไรแบบนี้เนาะลูกค้าอ่ะอย่างยางรถเก๋งวันนั้นลูกค้ามาเปลี่ยนว่าว่า มันของจริงหรือเปล่าเมื่อก่อนตอนที่จะเปลี่ยนโปรเป็นเดือนกันยาเนาะพี่เนาะนะคะอ่าราคาสี่เส้นอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทลูกค้าก็แบบว่ามาถึงนะเอาไฟส่องไฟฉายโทรศัพท์แบบพี่ส่องนอกส่องในนะคะหนูก็แบบว่าลูกค้าแบบว่าดูอะไรคะถ้าเกิดว่าตรงไหนก็คือถามที่ร้านได้เลยนะคะเราจะได้แนะนำได้นะหนูก็ไม่รู้ว่าพี่เขาหาอะไรนะเพราะว่ามันเป็นยางใหม่ลูกค้าถามว่าแบบมันมีรอยปะรอยรั่วอะไรหรือเปล่าแบบนี้ไม่มีลูกค้ามันเป็นยางใหม่ค่ะพี่นะแล้วก็แบบส่องดูก็แบบว่าของปลอมหรือเปล่าอะไรแบบนี้ผลิตที่ไหนอะไรเงี้ยคือเป็นของไม่มีปลอมลูกค้าผลิตในไทยนะคะมีป้ายมอกเนาะอาจจะขายแบบว่าถูกมากลูกค้าอาจจะเคยไปเปลี่ยนในที่แบบว่าราคามันมากกว่านี้แบบนี้ค่ะเป็นเป็นเรื่องปกติที่ลูกค้าจะนั่นได้แต่ว่าถามทางร้านได้เลยนะคะอ่า ก็จากบริษัทเลยลูกค้าถ้ามีปัญหาคือส่งเข้าบริษัทได้เลยนะพี่ไม่ต้องกลัวค่ะพี่นะคะตอนนี้เดือนกันยาจะเป็นโปรโมชั่นก็อยู่ที่เส้นสี่เส้นนะคะหนึ่งแปดห้า หกสิบ สิบห้า Bridgestone Ecopia นะพี่นะ Vios ก็ดี Yaris ก็ได้หรือว่าใครที่ใช้รถเก๋งเบอร์นี้นะคะสี่เส้นตอนนี้อยู่ที่ เก้าพันแปดร้อย นะเมื่อก่อน เก้าพันห้าร้อย เนาะตอนนี้ค่ะอัปเดตเลยสำหรับเดือนกันยาอยู่ที่ เก้าพันแปดร้อย บาทนะคะนะลูกค้าสี่เส้นค่ะเปลี่ยนจุ๊บลมให้ด้วยรถเก๋ง ทนทนยาวๆเลยลูกค้าราคานี้นะ อ่ะหมื่นโลก็มีบริการหลังการขายมาสลับล้อสลับยางนะคะลูกค้าอ่ะฝั่งนี้ก็จะเป็นฟอร์ดเนาะฟอร์ดเรามากันทุกวันละ เบื่อกันหรือยังฟอร์ดเนี่ย ยังมีอยู่นะหมื่นหกลูกค้ายังอยู่ในราคาโปรก่อนยังอยู่ในราคาโปรอยู่มาเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อนที่แบบว่าโปรจะหมดค่ะเนาะพี่ๆโอเคลูกค้าขาถ้าเกิดว่านั่นก็คือใกล้สิบ สิบเอ็ดโมงแล้วเดี๋ยวค่อยมาใหม่ช่วงบ่ายหรือช่วงที่มีลูกค้าเนาะตอนนี้ก็คือว่างงานเดี๋ยวน้องก็จะได้แบบว่า ไปทำ คลิปนะให้พี่ๆได้ชมอีกทีนึงขอบพระคุณลูกค้าที่เข้ามารับชมนะคะขอบพระคุณค่ะ